สวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ประจำเดือน สิงหาคมปี 2563 นะคะ
สวัสดีนะคะ ชาวราศีพิจิก หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนนะคะ ถึง 15 ธันวาคมนะคะ หรือผู้ที่ ผูกดวงชะตาตามวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดจังหวัดที่เกิดแล้วนะคะ ว่าลัคนาสถิตที่ราศีพิจิกนะคะ ราศีพิจิกเนี่ยเป็นราศี ที่อยู่ในภพมรณะของดวงโลก คนที่เกิดราศีนี้ส่วนใหญ่นะคะ จะเป็นคนค่อนข้างเรียกว่าลึกลับซับซ้อนนะคะและด้วยความที่โลโก้เนี่ยคือแมงป่องจึงไม่ชอบสุงสิงหรือเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง ไม่ชอบสุงสิงหรือ วุ่นวายกับใคร เป็นคนที่เก็บเขาเรียกว่าเก็บ อารมณ์ความเก็บ สภาวะความกดดันได้ดีได้เป็นอย่างดีนะคะ และด้วยความที่ว่า เกิดภพมรณะของดวงโลกมีดาวอังคารเป็นดาวประจำตัวนะคะปรัชญาจึงกล่าวไว้ว่ากล้าแข็งขยันให้ทายอังคารเพราะฉะนั้นคนที่ราศีนี้จึงเป็นคนที่ค่อนข้างมีความกล้า ได้กล้าเสียนะกล้าคิดกล้าตัดสินใจนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความขยันมุมานะเอาจริงเอาจังนะคะ แต่ด้วยความที่ว่า เกิดราศีเขาเรียกว่าแห่งกลางธาตุน้ำจึงเป็นคนที่ปรับตัวได้ตามภาชนะรองรับนะคะ ก็คือสามารถปรับตัวสามารถที่จะปรับตัวได้เป็นขวดก็ปรับได้หรือว่า ปรับตัวเป็นอ่างหรือว่า ปรับตัวเป็นกระบอกหรือปรับตัวอะไรเงี้ยก็คือสามารถปรับเปลี่ยน ตัวเองได้ไปตามสภาวะหรือตามอารมณ์นะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะในจังหวะของ ช่วงเดือนสิงหาคมเนี่ยจะเห็นได้ว่าดาวประจำตัวของท่านเนี่ยก็คือดาวพระอังคารนะคะ โคจรมาเป็นอรินะคะ โคจรเข้าเรือนของอริอริเป็นเกษตราธิบดีอริก็คือเขาเรียกว่าอุปสรรคหรือปัญหาสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บนะคะ หรือการบุกเบิกการเริ่มต้นนะคะ หรือว่า คู่ศัตรูคู่แข่ง เพราะฉะนั้นท่านเนี่ยตอนนี้ เดือนนี้เป็นเดือนที่ท่าน ดาวประจำตัวจะโคจรไปช่วงวันที่ 10 สิงหาถึง 9 ตุลาคมเนี่ยโคจรในเรือนอริแปลว่าจะต้องไปลงก็ การต่อสู้การบุกเบิกการเริ่มต้นหรือการ ไป การแก้ไขปัญหาอะไรต่างๆที่เข้ามานะคะ ซึ่งเป็นช่วงที่การว่าไปบุกเบิกการเริ่มต้นหรือว่าต่อสู้ เป็นช่วงที่ต้องเพราะว่าเหน็ดเหนื่อยแต่เหน็ดเหนื่อยเนี่ย เขาเรียกว่าคุ้มค่าไหมก็คุ้มค่า เพราะว่าดาวอื่นๆเนี่ยยังโคจรเขาเรียกว่าอยู่ในมุมที่ดี นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าดาวที่มุมที่ดีเป็นอะไรทีนี้ด้วยอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีเนี่ยดาวพฤหัสคือดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์นะคะ คือดาวบุญกุศลแห่งคุณงามความดีนะคะ โคจรเขาเรียกเป็นเกษตราธิบดีใน ราศีธนูนะคะ แล้วก็เป็นสุริยพาหะนำหน้าลัคนาด้วยนะคะ ดาวพฤหัสบดีมาจากเจ้าเรือนปุตตะนะคะโคจรมาเป็นเกษตรนะคะ ส่งผลในเรื่องของโปรเจกต์งานการเริ่มต้นใหม่หรือว่าการเงิน นะกระดุมพระก็คือการเงินหรือว่ารายได้นะคะ หรือว่าทรัพย์สินฉะนั้นจึงทำให้ท่านนะคะ จะมีรายได้และผลประโยชน์นะคะ ในเรื่องของโปรเจกต์งานในเรื่องของธุรกิจในเรื่องของการค้านะคะเขาเรียกว่ามีความคิดเห็นมีอะไรใหม่ๆมีผลประโยชน์ทางการเงินที่ดีนะคะ คือสามารถที่จะน้อมนำการใช้ความรู้ความสามารถเนี่ยค่ะที่สามารถก่อให้เกิดรายได้ทางการเงินนะคะ ได้อย่างมั่นคง แล้วก็มีโอกาสที่จะได้เงินแบบมีรายได้เป็นกอบเป็นกำอย่างแน่นอนเลยนะคะ หรือใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องของคุณธรรม หรือการใช้วิชาความรู้ความสามารถนะคะ ก็อาจจะส่งผลให้ท่านมีรายได้นะคะ จากวิชาความรู้นะคะ สร้างตัวสร้างตนได้ แล้วก็ได้อย่างมั่นคงด้วยนะคะ ด้วยอิทธิพลแล้วถัดมานะคะ เป็นดาวพฤหัสด้วยอิทธิพลของดาวเสาร์เนี่ยโคจรเข้ามาสู่ราศีธนูนะคะ วันที่ 12 กรกฎาคมนะคะ อยู่ไปจนถึงวันที่ 4 ธันวาคมในเรือนของกระดุมพระ เสารา1 2ซ้าย3ยิ่งแท้เอ่ยนะคะแปลว่าเสาราเนี่ยเป็นทุระทุรานะคะ อาจจะทำให้เราเขาเรียกว่า ดาวเสาร์เป็นดาวแห่งความอดทนอดกลั้นเนี่ยการที่จะได้อะไรจากดาวเสาร์เนี่ยนะคะขึ้นมาจากเรือนสัตว์ช้าท่านจะต้องไปบุกเบิกไปเริ่มต้นหรือ คือมันมีภาระนะต้องบอกก่อนนะคะว่ามันมีภาระเช่นอาจจะต้องมีการบริหารการจัดการในเรื่องของการเงินหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของพี่น้องหรือว่าสังคมรอบข้างนะคะ คือมันเหน็ดเหนื่อยถามว่าเหน็ดเหนื่อยไหมเหน็ดเหนื่อยเพราะเนื่องจากดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาววิตกกังวลแล้วก็โคจรมาเป็น2แก่ลัคนาเนี่ยมันทำให้เราอาจจะต้องเขาเรียกว่าอะไร อาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยหรือ ในเรื่องของการเงินการทองนะคะ หรือว่าการเงินการทองเนี่ยนะจะค่อยเปลี่ยนแปลงไปนะคะ หรือจะเริ่มมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงแต่ยังไงก็ต้องดีขึ้นอย่างแน่นอนด้วยดาวพฤหัสโคจรเข้ามาในการเงินแล้วนะคะในรอบ 12 ปีเนี่ยส่งผลการเงินที่เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่นะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะ ดาวพระศุกร์เนี่ยดาวพระศุกร์โคจรมาเป็นมรณะ ซึ่งมาจากเจ้าเรือนปัตตนิลวินาศอยู่ในเรือนมรณะแปลว่าคู่มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไป เปลี่ยนแปลงไปเรื่องอะไรมรณะคือเกี่ยวกับเรื่องของความตายการเปลี่ยนแปลงนะคะ การแปลสภาพหรือว่าการส่งสูญทิ้งหรือพินัยกรรมมรดก ทีนี้ปัตตนิโคจรมาเป็นมรณะก็อาจเป็นคู่อาจหนึ่งอาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเรื่องของการเดินทางไกลอาจจะมีเกณฑ์ไม่ได้อยู่ใกล้กันกับเรานะคะ หรือ2คู่อาจจะมีเกณฑ์เขาเรียกว่า บางคนบางท่านอาจจะเจอปัญหาที่เกี่ยวกับคู่อาจจะมีเกณฑ์การล้มป่วยหรือว่ามีเกณฑ์ในเรื่องของการไม่สบายเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ ก็ต้องช่วยกันไปดูแลนะคะ ช่วงนี้เห็นไหมเพราะดาวประจำตัวไปเป็นอริอาจจะส่งผลเนี่ยอะไรเกี่ยวกับเรื่องคู่ที่มันมีปัญหาแล้วก็เรื่องบ้านหลักทรัพย์ที่ดินที่อาศัยด้วยเนี่ยก็มาดูดาวพระราหูเนี่ยนะคะโคจรในช่วงวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2562 นะอยู่ไปจนถึง 10 กันยายน 2563 เนี่ยพันธุจรมรณะมรณะเนี่ยคือ มรณะเนี่ยคือการ มรณะคือความตายการ เปลี่ยนแปลงนะคะคือ การสูญสิ้นหรือการแปรสภาพ ทีนี้พันธุจรมรณะแปลว่าจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงนะคะการซ่อมบ้านซ่อมรถหรือการโยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยนะคะ หรือมีเกณฑ์การเช่นการแปรเปลี่ยนหรือการไปสภาพการไปดีเริ่มการไปทำบ้านใหม่หรือว่าทำอะไรใหม่นะคะอยู่ต่างถิ่นต่างที่นะคะ จังหวะช่วงนี้ นะคะจนไปถึงวันที่10 กันยายนเลยทีเดียวซึ่งท่านอาจจะต้องเขาเรียกว่าอะไรอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของคู่ของธุรกิจเช่นท่านอาจจะไปทำบ้านแล้วก็เกิดปัญหาจึงทำให้ท่านอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของอะไรเกี่ยวกับคู่กรณีซึ่งอาจจะทำให้ไม่ได้ดั่งใจอ่ะจึงทำให้มันมีปัญหาวุ่นวายใจนะคะเช่นเขาอาจจะติดภารกิจโน่นนี่นั่นจึงส่งผลให้ท่านอาจจะต้องเครียดหรือว่ากดดันอะไรประมาณช่วงนี้นะคะ ส่วนดาวการงานเนี่ยจะเห็นว่าดาวการงานโคจรในเรือนของสุภะดาวการงานของท่านเนี่ยคือดาวพระอาทิตย์โคจรในเรือนของสุภะก็คือสุภมงคลการครองชีวิตวิถีชีวิตในช่วงวันที่ 16 กรกฎาคมถึง 17 สิงหาคมแปลว่าการงานอยู่ในเรือนของสุภะการงาน ดาวที่โคจรมาเป็นตำแหน่งมหาจักรรถผลจนทยานนะคะเป็นเกณฑ์ค่ะก็ต้องและไปอยู่ในเรือนของธาตุน้ำด้วยท่านจะต้องไปบุกเบิกไปเริ่มต้นหรือไปทำอะไรใหม่ๆนะคะหรือจะต้องลงมือทำนะคะก็จะน้อมนำไปสู่ในทิศทางที่ดีนะคะและในช่วงหลังวันที่ 17 สิงหาคมอยู่ไปจนถึงวันที่ 17 กันยายนเนี่ยดาวการงานของท่านคือดาวพระอาทิตย์จะโคจรเป็นเกษตราธิบดีเกษตรคือสกัดสักกังของตัวของตนความหนักแน่นมั่นคงและถาวรแปลว่าการงานของท่านจะเริ่มมีความมั่นคงนะคะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะแล้วก็ใครที่ตกงานก็มีเกณฑ์ได้งานทำนะคะการงานอยู่ในเกณฑ์ที่ดีด้วยในจังหวะของเดือนสิงหาคมนี้นะคะและ จะเห็นได้ว่ามีดาวพุธนะคะโคจรมาตั้งแต่วันที่ 27 เนี่ยกรกฎาคมถึง 13 สิงหาคมโคจรเข้าราศีกรกฎนะคะในเรือนของสุภะนะคะมาจากเจ้าเรือนลาภสุภะโชคลาภลาภผลนะคะการลองชีวิตวิถีชีวิตในเรื่องของการติดต่อการค้าขายการเจรจานะคะหรือการไปประชาสัมพันธ์การทำเอกสารนิติกรรมสัญญาอะไรต่างๆนานาก็จะมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็ส่งผลดีอีกในหลังวันที่ 13 สิงหาคมถึง 29 สิงหาคมนะคะเนื่องจากดาวพระพุธโคจรเข้าสู่เรือนการงานในเรื่องของการเราไปติดต่อการสมาคมการค้าการเจรจานะคะปัญหาเรื่องของ เอกสารสัญญาหมดไปเรื่องการธุรกรรมเอกสารสัญญาก็สามารถที่จะทำไปได้เพราะว่าดาวส่งผลดีในเรื่องของ การงานธุรกิจหน้าที่การงานนะคะก็มีเกณฑ์ที่จะเขาเรียกว่าเติบโตนะคะแล้วก็เจริญรุ่งเรืองและมั่นคงอย่างแน่นอน ใครตกงานมีเกณฑ์ได้งานทำมีเกณฑ์สอบได้สอบผ่านนะคะส่งผลใน ต่อดวงชะตาที่ดีนะคะ ที่จังหวะที่ต้องระวังก็คือดาวประจำตัวเป็นอริเนี่ยแหละที่จะต้องมาระวังแค่นั้นเองนะคะ สำหรับ การพยากรณ์เนี่ยนะคะเดือนสิงหาคมของชาวราศีพิจิกหรือลัคนาราศีพิจิกนะคะจะเห็นได้ว่า ดาวประจำตัวของท่านเนี่ยเดือนนี้โคจรไปโดนอริท่านก็ต้องระวังเรื่องของสุขภาพปัญหาและอาจจะมีเกณฑ์การป่วยเจ็บหรือเป็นไข้ไม่สบาย1 2ท่านอาจจะมีเกณฑ์การบุกเบิกการเริ่มต้นที่จะไปเริ่มต้นหรือทำอะไรใหม่ๆนะคะซึ่งเป็นเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงแบบปุ๊บปั๊บฉับพลันนะท่านจะต้องลงมือไปแก้ไขปัญหานะคะปัญหาของท่านอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการซ่อมแซมบ้านรถที่อยู่ที่อาศัยหรือการต่อเติมการรีโนเวทการซ่อมแซมหรือว่าปัญหาเกี่ยวเรื่องของธุรกิจหุ้นส่วนซึ่งนำปัญหาให้ท่านมาอาจจะค่อนข้างเครียดหรือหนักใจไม่สบายใจนะคะส่วนเรื่องของการงานเนี่ยก็ยังส่งผลที่ดีในหน้าที่การงานก็มีเกณฑ์ที่จะขยับขยายการเติบโตความเจริญรุ่งเรืองความมั่นคงในเรื่องของหน้าที่การงานในเรื่องของการเงินดาวตอนนี้โคจรพักองศาอาจจะทำให้การมีเกณฑ์คลาดเคลื่อนนะคะอาจจะยังไม่ได้อะไรที่ค่อนข้างโดดเด่นมากแต่ประมาณช่วงกันยายนแล้วเนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าโคจรเป็น 100% คือให้คุณแก่ดวงชะตาแบบเต็มที่ฉะนั้นท่านก็พยายามหมั่นสร้างบุญทำบุญทำทานสร้างบุญสร้างทานและบารมีจะส่งเสริมให้ท่านนะคะมีเงินมีรายได้เป็นกอบเป็นกำนะคะการทำบุญจะทำทานยิ่งทำยิ่งสร้างยิ่งได้ยิ่งให้และยิ่งมีนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะขอให้ทุกท่านประสบความสุขความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่กิจการงานแล้วก็ในเรื่องของการเงินรายได้แล้วก็โชคลาภความสำเร็จนะคะขอน้อมนำให้ท่านไปสู่เพราะว่าสิ่งที่ดีสิ่งที่เป็นมงคลนะบัดนี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้การพยากรณ์นะคะขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณมากนะคะสวัสดีที่รับชมรับฟังกัน